สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามีคุณเจยองมาเป็นล่ามด้วยนะครับอ่าเชิญตรงกลางเลยครับ คุณอูโดวานครับ ก่อนอื่นเลยให้ทักทายสื่อมวลชนวันนี้มีสื่อมวลชนมาเยอะมากเลยครับ
네, 안녕하세요. 배우 우도환입니다. 만나 뵙게 돼서 너무 영광입니다. 감사합니다.
สวัสดีครับ ผมอูโดวันนะครับ ยินดีมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆ ที่ได้เจอทุกคนในวันนี้นะครับ
ปรบมือให้หน่อยได้ไหมครับ นอกจากสื่อมวลชนก็น่าจะมีแฟนๆของคุณอูโดวานมาด้วยนะในงานครั้งนี้ครับ
아, 진짜요? 어, 감사합니다. 안녕하세요.
ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีด้วยครับ
ครับ ถามว่ามาไทยครั้งนี้เป็นยังไงบ้างฮะคุณโดวาน
네, 태국은 언제나 올 때마다 좀 뭐랄까 따뜻하게 반겨주셔서 어, 좀 기분이 많이 좋은 것 같아요.
ทุกครั้งที่มาประเทศไทยผมรู้สึกดีมากๆเลย เพราะว่าทุกๆคนนะคะ แฟนๆชาวไทยต้อนรับผมอบอุ่นมากๆทุกครั้งเลยที่มา
อ๋อเมืองไทยเราเป็นสยามเมืองยิ้มมาขนาดเช้าเช้าขนาดนี้รอยยิ้มเนี่ยเต็มไปหมดเลยอย่างไม่น่าเชื่อยิ้มฮะทุกคนยิ้มยิ้มหน่อย ให้เขาเชื่อ ยิ้มฮะ
잘 보여요. 네.
เห็นชัดเจนเลยครับ
รู้
잘 보입 니다.
รู้สึกเลยใช่ไหมฮะคุณโดวาน
바로 느 껴지시 죠?그 쵸?
저도 웃고 있잖아요. 그래서.
ผมก็ยิ้มอยู่นี่ไงครับ
อ๋อนี่แบบนี้แบบนี้นะฮะล่ามก็ยิ้มฮะล่ามอยู่ไทยมานาน
아, 네. 같이 웃죠.
เขาบอกยิ้มพร้อมๆกันครับ
เอาล่ะ มาครั้งนี้ต้องบอกว่าไม่ได้ธรรมดา เพราะว่ามาในฐานะของ Global Brand Ambassador ของ C2 Vitamin ด้วยรู้สึกยังไงบ้างครับคุณโดวาน
네, 어, 일단 씨투 비타민과 함께 할 수 있어서 너무 좋은 것 같고요. 음, 뭐랄까, 어, 제가 또 되게 피부를 되게 중요하게 생각하는데 또 음, 그거에 또 도움이 많이 되는 제품인 것 같아서 좋은 것 같아요.
คือก่อนอื่นนะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆ ยินดีมากๆ ที่ได้เป็น Global Ambassador ของ C2 Vitamin นะครับ แล้วก็จะบอกว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างดูแลผิวมากๆ คือซีเรียสกับเรื่องดูแลผิว
อ๋อ
ก็เลยยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่ที่ได้เป็น Global Ambassador ของ C2 Vitamin ค่ะ
นี่นะฮะเชื่อเลยเพราะว่าผิวเขาใกล้ๆ คือแบบเรียบเนียนใสมากๆนะฮะจริงๆ เรื่องจริงฮะ
진 짜로요. 너무 좋으 세요.
จริง
จริงๆฮะจริงๆ
ขอบคุณครับ
ครับ <laughs> แต่คุณโดวันอยากรู้ไหมว่าเพราะอะไร C2 Vitamin ถึง